เบิ่ง ทั้งอายเราเฮ็ดอีหยังและพี่น้องงมๆอยู่ <coughs> มัดคอเร็วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เอามาสบายดีมาได้ไสเนี่ย
มาดี โอ้ยไปสอน
ได้ติ
ได้
ไผไผ
คนคนนึงนี่แหละ
ช้อนหยัง โอ
สอนปลาซิวนี่แหละ
้ อันนี้บ่กินเที่ยงมื้อนี้
โดย
ปาด
เที่ยงอันนี้สอนกับคนนี่คนมาเกี่ยวหญ้า
บ่โอ้
เกี่ยวหญ้าไปงัว
ไปสอนอยู่น้ำหนองบ่หรือว่าจังไดน้ำน้ำห้องบ่
ห้องห้อง
อื
น้องน้ำห้องน้ำน้องน้ำห้วย
ม ก็คือมื้อนี้ได้เดินทางมาอยู่ที่เฮือนไอ้ป๊อกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสำบายดี สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะคือมา ถามเรื่องเฮือนเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือ อ่า ขัดของหรือว่า เข้าใจกันผิดหน่อยนึง ตามที่ทั้งอันโมเสสเพิ่นโบกสร้างเนาะแนะนำสร้างมื้อนั้นว่าให้แอมให้แอมมันพาเฮือนนี่ คือทั้งนี้ก็ให้แอมเบิดหั้นนะพี่น้องกันเนาะแล้วก็ตั้งวงกบ วางประตูใหญ่ <laughs> แต่ว่าสร้างเพิ่นบ่เข้าใจแน่ ก็เลยมาแก้งานอีกมื้อนี้มาแนะนำทั้งสร้างเพิ่น แล้วก็ซ้ำบ่แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ยังได้ เฮ็ดอีกคือทางไอ้ป๊อกก็ยังบ่ได้ฮู้ดอกพี่น้องเบิ่งอ่าก็เจ้าเฮ็ดแบบใดก็เอา บ่จักแนวสิว่า สร้างเพิ่นว่าแล้วก็แล้วไปแล้วว่า อ่าเถอะแต่ว่าเรื่องสีเรื่องหยังนี่ละทา แล้วแล้วพี่น้องเนาะทางนอกทางหยังก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ไปเลยทางไอ้ป๊อกเพิ่นพุ่นอยู่เทิงพุ่นไอ้ป๊อก เฮ็ดหยังน่ะเบิ่งก่อน คือไข่ตู้เย็นมึงอยู่นี่บ่ฮะ เฮ็ดหยัง เบิ่งอ่ะ เอาสบายดีเด้อสบายดี ให้ตู้เย็น เมียงสิเอาธงเขาแช่ตู้เย็นบ่ กินนม เบิ่งอ่ะโอ้ตู้เย็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คือบ่เห็นมีหยัง เอ
มันให้น้ำเขาก็กินหมดนะ
อ หายน้ำก็เบิดล่ะ
หมดทั้งหมดคนกิน
อ้าวคือคือบ่หายอีก
มาพอดีนะเขากินหมด
เออคือ
ไม่ให้ค่ะ
ฮะ
ไม่หน่อยไม่ให้ค่ะ
เออ เลยบ่ได้หาย
ยังไม่ทันได้น้ำอยู่ค่ะ
อืม ฮ้อนแท้นี่ มานั่งนอกพี่ป๊อก เออโธ่ เนาะ จังได๋เลยเลยเฮือนน่ะ <coughs> ฮะ
แล้วทำนี่ละ
อันไหนทางไหน ทางไหน
เด็ก
อันนี้บ่
อืมทางนี้กับทางนี้
อ่ากับทางนี้
อืม
เออมาบ่หันว่าแล้วแล้ว
อืมไอ้พ่อก็ตื่นแล้ว
<laughs> คือทางสร้างเพิ่น มาทาสีบ่มื้อนี้ก็
มาทาหน่อยเดียวคนเมือ
ทาทาทางใดเบื้องใด
ทาอยู่ใน
อืมทางในเพิ่นก็ทาอีกบ่
เบื้อง ทาเบื้องเดียว
เออ เอาเอานั่งอยู่ซื่อน้องละ อ่าฮะ คือ
กินข้าวเดียว
พากันมาเบิ่งบัด ยังเห็น <laughs> อ่ามื้อนั้นพุ่นแหละพี่น้องเห็นตั้งแต่มื้อที่ว่ามามอบข้าวให้เรามื้อนั้นพุ่น
อืม
อ้าว
มันคือ
คือยังบ่ทันเห็นแอมหั้นนะ
คนยังว่าแอน
ฮะ
คนยังทันแอน
เออโอ้ คงเพิ่นคิดว่าแล้วเท่านี้หั้นนะ
อืมคนเราแล้วกัน
ทาสีแล้วแล้วคิดว่าแล้วเลยหั้นนะ เอาเอาเอา
นั่งแล้ว
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย สุขภาพประเทศนี้
อืม
ได้เกิบ ได้เกิบใหม่
นั่งลงไปใช้เลย
เอ้าได้เกิบใหม่ย่างเลยเลยพี่น้องบัดทีนี้
ไปใช้ หายนก
ก็สิเข้าโรงเรียนได้เนาะเบิ่งนี่เนาะ คือว่าได้ส่งเสื้อขาว บ่
มาสองเรียนว่าจะกิน
อืม <laughs> ได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้นะ
กินกินน้ำมันต้ม
เนื้อต้มให้ไปหา
ไม่สะ
อืม
หาแถวนี้จะโชค
บ่
จำกับแปร แล้วมันสะ
น้ำหัวไหลลงไปตึกจะลุก
เออที่นั่น
เออ
พอได้กินที่รักตึก
บ่
ไม่นั่นจะตึกอะไร
อื
พอได้กิน
ม มีฮอดโทรทัศน์อีกใดพี่น้องเฮือนได้ปอกเพิ่นน่ะบ่ได้ธรรมดาเด้อ
อีเข็มใส่
เบิ่งเบิ่งได้บ่
มึงได้อยู่
ได้อยู่
ขึ้นมาพี่เข็ม
อืม เอาเอา ฮ้อนแฮงขนาดพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ตามที่เว้ามานั่นแหละพี่น้องเนาะ หาพากันเข้ามา แนะนำสร้าง มาอัปเดตเบิ่ง ยังคิวสีกลุ่มกลุ่มอยู่เบิ่งเบิ่งส่องเบิ่งห้องนี้ก่อนเพื่อนบ่ได้ปัดบ่นี่
ปัด
ฮะ
มันหนังนี่กระดิ่งนี่
บ่ เพิ่นน่ะเบิ่งได้ปกติพี่น้องเนาะห้อง อ่า มีโทรทัศน์เพิ่น สบายดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ยับเด้อน้องละ อ่า เล็กน้อยลายให้ขนาดพี่น้องเนาะ เอา มีแต่ <laughs> ลงมาเลาะเบิ่งทางลมพี่เลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ป๊อกลงมานั่งลมพี่ก็ได้ไอ้ป๊อกเลย เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่น ไม้พุ่นก็ยังเหลืออยู่เนาะ ไม้ไม้แป้นก็ยังอยู่บ่นะ
ยัง
ไม้แป้นยังสี่แผ่น
ไม่ใช่
เออ เป็นไงได้เฮือน แล้วคักเลยเป็นจังได คักบ่ ฮะ
ขับกันเลย
คัก แต่การนอนฝนตกเป็นจังได
หัวมัน
หัวเบิด
หัวมันจะเก่า
เล็กน้อยหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออเขามาเบิ่งหนัง
อ่า
คืนเขาก็มา
บ่
น้อยนะ หมู
อืม
คืนเขาก็มา ทุกคน
<coughs> จากคนสิเว้าพี่น้องก็เด็กน้อยก็บุญบุญอยู่ พุ่น สี่เฮือนแล้วก็ได้ ปาด กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ถามไทยทางไอ้พวกเพิ่นอีหยัง อ่าลูกๆแล้วก็อยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ก็วนก็ว่าอยู่มาแต่ละเทื่อก็ได้เนาะ เอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ฝากทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เข้ามา อ่า เบิ่ง ถ้าว่า อ่าได้เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ซอย อ่าเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ